การตัดสินใจที่มาเลือกเรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าได้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับคอคอร์สทั้งหมดนะคะว่ามีอะไรบ้างที่จะให้ประโยชน์ในการใช้ทำงานจริง จากการที่มาเรียนที่นี่เนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยได้รับการขัดเกลาเราไม่ใช่ว่าได้แต่ปริญญาอย่างเดียว เราได้ปัญญาไปด้วย
บทสัมภาษณ์ของศิษย์เก่าที่สำเร็จการศึกษา และเป็นผู้นำองค์กรที่มีชื่อเสียง กับสิ่งที่ได้รับจากการเรียนการสอน และสามารถนำไปใช้ได้จริง ในโลกยุคใหม่ ผู้นำต้องเป็นผู้นำความเปลี่ยนแปลง เป็นผู้ชี้ทิศทาง สามารถออกแบบกำหนดนโยบายวิธีบริหารงาน สร้างวัฒนธรรม ค่านิยม และสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวย โดนใจพนักงาน ให้มีไอเดียพุ่งกระฉูด และสนุกกับการทำงานในองค์กร เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน ผู้นำจึงต้องเป็นผู้ที่มีทักษะ ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีวิสัยทัศน์ และเป็นผู้นำในทิศทางใหม่ ที่ทำให้องค์กรหรือประเทศชาติเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น สนับสนุนคนของพรุ่งนี้ให้เป็นผู้นำและนักนวัตกรรม โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา